สวัสดีครับวันนี้เราจะมาหนึ่งหนึ่งกันแต่ครับแก้มือจากรอบที่แล้วครับผมผมแพ้ไปยับเลยวันนี้เราจะมาหนึ่งหนึ่งแก้แค้น เราจะมาแก้พี่ตัดกัน ไปดูเกมกันเลยไปดู
หนึ่งสองสามพันจ้าเดี๋ยวก่อน
บอกไป ยังไงกว่าแล้ว
ตะกี้มึงมาแจกเหรอ ฮะ
ครับ ตอบว่า
อย่างนั้นทำไมถึงอยากหนึ่งหนึ่งครับ ทำไม
อยากอยากล้างมือไหม
ล้างมือหยิบไปล้างมือก็จะไปใจน้ำล้างพุ่นไปกดเลย
คนละมือ
สักซ่าลีลาก็พี่จะตบไก่ให้ดู
มาเลย
น้องก็แค่ไก่ในเอื้อมมือพี่
เกม
ทำไรไม่ได้หรอก
มึงไม่เคยมึงได้ ไม่เสียเลย
อ่าวอร์มมือไม่ได้วอร์มห้าม
แม่กูไม่ได้บอลมาหลายวันเลยนะ แต่ที่นี่นะ
เออโดนแน่เต็ม
กูแต่เลยนะเขาที่กูไม่ได้วอร์มมือซะด้วย
เฮ้ย
ไม่ได้วอร์ม
ใครเล่าขวัญบ่ มาครับผู้ชมตอนนี้เราก็มาสู้กับน้องแตมคุงน้องไก่กุ๊กไก่นะฮะทุกคน
อ่า ได้แล้วผมปุ๊บปุ๊บไป
มาดูกันนะทุกคนว่าเราจะสู้กับน้องเขาได้หรือเปล่าน้องเขาจะมาล้างแค้นนะทุกคน
เด็ก
หลังจากที่พลาดที่แล้วนะครับแพ้ไปนะทุกคนนะ
อ้าวแล้วบอกเขาดิ
แปดเจ็ดฮะ น้องแตมแพ้ไปแปดเจ็ดนะครับทุกคนเอออัดตัว อัดตัวเยอะกว่าอัดหัวนะมานี่สิฮะ ปัง อุ้ย อู้เน็ต โทรศัพท์กระตุกจังเลย หัวแตก หัวแตก อุ้ย ไม่ได้การละ
แต่บอกคือไม่ปล่อยเป็นร้อยอย่างนี้
วางไอ้บอลเลี้ยวว่ะ ฝึกมาจากไหนอ่ะ เฮ้ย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 ว่ามาได้นะ หัว กูภาพกระตุก
เออเออก็มันมีไอ้
โอ้โห
นี่ไงนี่ไง
เออไปหนึ่ง
เออ อยาก ไป ไหนอ่ะ
หัวแตกเต็มตัว
ไหนอ่ะ
โอ้ยเน็ตปิงเน็ตปิง โอ้เน็ตปิง โอ้เน็ตปิง เน็ตปิงเน็ตปิงเน็ตปิง อ๋อเน็ตปิงไอ้เน็ตปิง เน็ตปิงเน็ตปิง พูดปิงเลย โอ้โหตัวเน้นๆเลยนะเราอ่ะ มา ตึกนี้ เตรียมตัว ใต้ อุ้ยวางเร็วว่ะ ฝีมือพัฒนา หัวแตกนะครับน้องๆ หัวนะครับผมเมื่อกี้ขึ้นหัวไม่ใช่หนังหานะขึ้นหัวนะ
เหมือน
นี่ไม่ธรรมดาว่าจาก part ที่แล้วน้องเดิมนะฮะวางไอ้วอลโคตรกากแล้วแต่ตอนนี้เขาเริ่มวางไอ้วอลไว้แล้วก่อน
ไว้ตรงหัวจับหรอกนี้
ไปพัฒนาฝีมือมาจากสาย
เป็นงั้นต้องพัฒนาไปเรื่อยว่ามันจะเก่งอ่ะเออ
โอ้เน็ตเน็ตสัน ตั้มปล่อยเน็ตกันตั้ม
เนี่ย ทำทำแต่ก็ มัน
มา ได้ละ
ทำ
เตรียมตัวออกไป ไอ้เขียวๆนี่คืออย่างไรแต่
ไอ้มันคืออะไรแต่ที่
มันอย่างได้
มันพอดีมันกันเลย
อ๋อโอเคมาหนึ่งสองสามเริ่ม หัว ไม่ได้กินพี่หรอก อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย โดนโดนแค่หลอบเดียว เออพันยา
โอเคยังพูดถึง ว่า
ยา หนึ่งสองเริ่ม อุ้ย ไม่แต่ไม้บอลเร็วอ่ะเฮ้ย ไปฝึกวิชามาจากไหน
ท่านท่านลงคอยที่
โอ้ยเน็ตปิง
เอออะไรเล่นเล่น
เน็ตปิงอ่ะ
เฮ้ยนี่ก็ยิ้มเหมือนกันนะ ยิ้มเลย
ทำไมเน็ตปิงวะ แต่มาเพ่แต่มาเพ่
โอ้
กูได้ห้อง มาหนึ่งสองสาม เม็ดเดียว เม็ดเดียว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โดนแล้ว โดนซะแล้วนี่โดนดิ๊กบ๊อบซะแล้ว
เฮ้ย
ผมตึงไหมครับพี่ผมเกลียดไหมครับ
เน็ต ping เฉยๆพี่เลยเล่นไม่ได้ครับน้องถ้าเน็ตไม่ ping นะน้องชาย
เอ๋อ้างตลอด อ้างเหมือนกัน ไปต้อง
ไม่ได้อ้างนะเชียว เน็ตมัน ping จริง
ใจดี หมดนี้
มา ไม่ได้ตึงหรอกมาตีโลงแพ่ ต่างข้างแพ่ เนี่ยยิงอยู่เนี่ย หัวแตก หัวแตก โอ้ขอเม็ดเดียวแค่นั้นแหละ เม็ดเดียว โอ้ยหัวมาตีน
อะไรอะอะไรพยายาม เลยอ่ะ
โดนหัวมาตีนแต่ครับมานี่ เอาซี่วงบีบแล้วเหรอ เออ เออ ตายไปสิน้องชาย ตาย ตาย โอ้ สเต็ปวิ่งกระโดดยิงนะฮะสเต็ปวิ่งกระโดดยิงมีอยู่จริงนะต้องเข้าหัวเน้นๆเลยครับพี่น้องเอ้ย
ก็ฉันแล้วก็แพ้
เอาสองหนึ่งแล้วครับน้องชายเป็นไงบ้างครับ อ่า ยังรับมือไหวอยู่ปะ อยู่ได้อยู่ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวพี่จะขับรถแอมโบกินี่ยิงหัวเลยนะ นี่ ปั้งแบบนี้เลยฮะ มาครับมาครับน้องชาย มาด้านล่างนี่เลยไอไอ airdrop เนี่ยตรง airdrop เนี่ย
โอ้อีกแล้วเล่นทีแปดทำไมอ่ะ
แม่น้ำนี่ก็ได้โล่งดีนี่
เด็ดนั่งกับปีโอ้
โอ้เน็ต ping เอ้ย เน็ต ping เอ้ย
อืมอย่างนี้จะเป็นพวกนี้บอกนะ
อยู่ไหนว่าแต้มอยู่ไหนว่า
หลังไม่น่าจะ
มาเลยนี่แหละ โอ้ยเอ้ยตั้งไงวะอย่างหยาก มาสิสแนปทำไมสแนปทำไม โอ้ไอ้วะ
ถ้าไม่ทำแล้วก็ตายครับ
ตุ้ม หัวแตก อุ้ยอุ้ยไม่โดน หัวแตก
มันเป็นแค่น้ำหัวนี่
หัวแตกครับเม็ดเดียวเองนะครับอีกเม็ดโดนหัวไม่ปืนฮะ หัวแตกครับผมหัวแตกเอ็นแรกน้องชาย
ก็ขอให้มันแน่ก่อนที่ปากแล้วกัน
น้องชายไปฝึกตั้งไอ้วอลมาก็จริงแต่น้องชายไม่ได้ไปฝึกลากหัวไงน้องเอ้ยน้องเลยลากหัวไม่ขึ้น อ่ะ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  ในเน็ตมันปิงบ่อยจังเลยว่ะ
ฟังผมนะ เน็ตกาก
นั่นแหละเน็ตกาก เล่นแบบเน็ตกระตุกนะเน็ตแปลงนะคอน
แม่ ลาก ก่อนนะ
โอ้โหใครสแนปครับเองนั่นแหละสแนปมาโล่งๆนี่สิ
นี่มันน่าโกงเนี่ยอะไรมา
นี่ไง
ที่แย่ทุกอย่างหัวยิงไปยังไง
นี่ไงโล่งๆโล่ง เออหายเฮ้ยเออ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 หัวเม็ดหนึ่ง อ๋อเน็ตปิง เน็ตปิงเออ
นั่งไม่ก็ปิ๊บ
<laughs> มา มาไว้ว่ะ หัวแตก หัวแตก อยู่ไหนวะ หัวแตก
เน็ตปิ้งกันจะ
เน็ตปิงไง
ก็เน็ตปิ้งเหมือนกัน
เน็ตปิงอ่ะเน็ตปิงอ่ะ หัวแตก โอ้
โอ้ยเด็กดูเด็กดูเด็กเด็กเด็ก
ก่อนอย่าแดงเน็ตปิงมาเฮ้ย
เด็กปีแล้ว
โอ้
เออปีนี้
เน็ตกากจังเลยอ่ะ
มีกลางเมื่อค่ะไม่ต้องชม
ไม่เน็ตมันกากตรงนี้
แล้วไปยัง ไปไป
เน็ตปิง
ในเป็นผู้ปี
หัวแตก มา โอ้สันสแตก เออ เออ หัวแตก หรือเปล่าเออบ่ตายดิ ยิงเข้าหัวนี่เนี่ยแต่บ่ตาย ก่อนจะพันยานะวงบีบนะนะน้องเอ้ย หนึ่งสองสามแล้วลูก ตายวงอย่ามันแต่ของข้างในยิงหัว หัวแตก พี่อุตส่าห์ลงทุนออกนอกหมอกแค่มายิงหัวน้องเลยนะ พอระยะประชิดเกินไปพี่ยิงหัวไม่โดน เอาละไว้เฮ้ยปรับปุ่มไหมละเว้ยทุกคน น้องชายของเราปรับปุ่มแล้วนะคนเอ้ย
อยากไหมล่ะ
สี่ต่อหกแล้วสี่ต่อหนึ่งแล้วนะครับน้อง
มา ก็
น้องน้องมาแก้มือหรือว่ายังไงล่ะครับน้องฮะ
เจ้าหูล่า
วางไอ้บอลไม่ติดว่ะทุกคน ปั้ง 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 อยู่ไกลไปวะเฮ้ย
ระวัง
ปั้ง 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 อะไร
โอ้
ปั้ง อยู่ไหนวะ
คุณอยู่ไหนก่อน
มาแล้วแค่นั้นแหละพี่เข้าชาร์จแล้วครับน้องเฮ้ย หัวแตก หัวแตก โอ้ หัวแตก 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 หัวแตกว้าว อุ้ยโดนหัว แต้มระวังหัว วิ่งเข้ามาวงกันนะ ก็สันติพร เอานะอยู่เพศแล้วนะอยู่หลังให้นะนะ ระวังไอ้วอน อยู่ไหนวะ
คุณอยู่ไหน
แต้มอยู่ไหนวะ
เออไม่ใช่ดี
เออเออเออไอ้แต้มเออ
โอ้ย
อยู่ไหนวะ แตกซะน้องชาย น้องชายแตกซะ โอ้ ยิงกี่คนนะตะกี้
มึงไม่
โอ้ยิงโดนหัวสัน
ใครสร้างแต่ที่มึงหรอกวะมึงมองไปหาก๊อแหละ มึงอยู่เหรอเดี๋ยวก็เอาเอาแหละ
ที่ที่มึงนั่งส่องเขียดอยู่ไง ส่องเขียดแต่โดนแต่โดนลูกปืนไงครับน้องเออ เนี่ย
ใครสร้าง จำกันครับ
กดได้วอลบอกใครที่แบบ กดได้วอลไม่ค่อยติดแล้วเฮ้ย ค้างให้เดอแอร์ดรอปนี่
ข้างไหนวะ
แอร์ดรอปแพ้
ข้างเด็กอยู่ไหน
อยู่ไหนนะครับ
ไหนอะโอ้ย
อยู่นะนี่ไป หัวแตกนะ โอ้ ลูกกระสุนลั่น พี่ได้องศาแล้ว มันโดนหัวมันตีแน่ไปดูคลิปเขา ไปกระจายปัญญา
ไป ไปได้
หนึ่งสองสาม มันโดนมันลางบ่ขึ้นเฮ้ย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 ไอ้เหี้ยนี่ว่าไป นี่
First blood.
นี่หัวนะ
เดี๋ยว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 ไอ้นี่
นี่โดนหัวนะครับน้อง
มันว่าไอ้พูดอะ เว้ยแต่มันว่า
ดูคลิปไหม พี่ก็อัดคลิปอยู่นะครับน้องๆเน็ตก็ฟรีนะจ๊ะ
เน็ตก็ปิง
เข้าหัวเน้นๆเลย
ปิงแล้วก็เน็ตปิงสิบรอบยิงหัวสองรอบ
นี่ เกมนี้เกมที่เน็ตปิงกันทั้งคู่เลยนะฮะทุกคนเอ้ย เนี่ย เริ่มกดบอที่ละ จังหวะปีมันนอนเล่นว่ะมันเลยเล่นนะ ต้องนั่งเล่นด้วย
เล่น มึงเจอกันนี่กูเด็ก
โอ้เน็ตปิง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 
เน็ตปิงก็เลยมึงบอกกูเน็ตปิง
เชื่อมต่อเครือข่ายนะ
ก็ เมื่อกี้มันกูจัดปะ
โอ้ย
เอากูสองเล่นกูสองดีกว่าพี่จัดดิฮะ ฮะเล่นกูสองไหน
เฮ้ย
มีผัวน้ำร้อนกระชามาตัวให้ไอ้ลงเชื่อเด็ก
จำจัดนี่ยิ่งกว่าผม
ฮัลโหล
First blood.
ไปไหน เชื่อ
โอ้ มาเร็วกระจายเรื่องจบกระจายเรื่องจบเร็วเร็วเร็ว มาพี่ทนไม่ไหวแล้วพี่จะรีบจบเกมให้ทันนะ ได้เวลารีบจบเกมนะครับทุกคนจังหวะนี้ มาตรง airdrop จำ มาตรง airdrop นะจ๊ะ มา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  มามามาหัวแตก เร็ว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  โอ้เน็ตกับ ping มาเฮ้ย เน็ตกับ ping มาเอ้ย ping ยังเล่นได้ เอ้ยเข้าหัว เออหัวแตกเออหัวแตก เออ เออเออ เออ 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 เออเออทุกคนดูทุกคนดูเน็ตเน็ต เน็ตฉัน ฮะ ครับ โอ้โห แต้มตายวงเหรอแต้ม ยิงตายวงนะ แต้มตายวงนั้นแต้ม แต้มปล่อยเนกัม เออเสียบเน็ตอยู่ ก่อนโทร
แผนมาแผนมา
โทรหาเย่ก่อน เย่ต่อโทรมาอย่าง
ดูกระทบ เอ๊ะ
มาครับทุกคนรีบจบเกมแต้ม ฮัลโหล ว่าอะไรโทรมาอะไร อะไรนะ ทำไม เอ้า โอเคโอเคเดี๋ยวเติมให้เดี๋ยวเติมให้ รอแป๊บนึงนะครับผม อ่าล่าสุด ต้องเติมเงินให้เย่ตั๋วแล้วแต้ม เดี๋ยวก่อน
โอ้ยเน็ตฟิก
เน็ต ping เอ้ย เน็ต ping ทุกคนเนอะ
เออผมจะรอดไปแล้วตอนนี้
แต้มอยู่ไหนวะ ปีมึงวิ่งไปเน็ตกระตุกไปดิวะ
ที่จะต้องกดทิ้งกันทุกโลก
อยู่ไหนแล้วแต้ม ต้องมาหันตัวเลย เออ มาแตก
First blood.
ฮะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วได้เวลาจัดการเนี่ยคนที่มันพอนี่ละ กูเบื่อความรัก ขอจัดการของกูที่มันเมาหลัก
เอาวะ
บอกว่ามันมีความรัก
น้องแต้มเราของขึ้นแล้วนะทุกคน มาดูกันครับ
เฮ้ยใครมันจะมาหลักลงหลักนี่ว่าอยากรู้
ว่าแปดต่อเจ็ดหรือเจ็ดต่อสามเออว่าจะแปดต่อเจ็ดหรือแปดต่อสามนะทุกคน อยากได้แปดต่อสามหรือสามต่อแปดเถอะเอออยากได้แปดต่อสามเนี่ย
โอ้ยมึงต้องห่วง
<laughs> มาตีลงเนี่ยมา จะได้หู้กันเลย
โอ้
จะได้หู้กันเลยใครลากหัวได้ ใครจะลากหัวใครขึ้นมา มาหนึ่งสองสาม พร้อมแล้วบอก
ไอ้เอ้ยเรียบร้อย ไหนวะที่ทำไหนวะ
พร้อมแล้วบอกนะจ๊ะ วงบีบแล้วแต่วงบีบแล้ว ปัง
อ๋อยังไม่ได้กดเลย
เอาก็ตัววางให้บอลเหรอ เอา
ได้
ก็ปั๊บปุ่มเซ็ตแล้ววางให้บอลเอา
ได้ เรียกเองนะได้
ใครวางให้บอลขนาดนั้นก็นึกว่าเริ่มแล้ว
ได้ได้ เองนะ
พี่มึงก็นึกว่ามึงเริ่มแล้วไงน้อง
หน้าด้านชิบหาย
เออ ผิดอะไร
หน้าด้านจะหน้าด้าน
จะผิดอะไรครับ เอาใหม่ไหมลองมือใหม่ไหม
มึงต้องเสือก
เอาไหมล่ะลองใหม่ไหมล่ะ
แอร์ของกูแฮมไป
แก้มือไหมครับน้องชาย
แก้กูแก้
Man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
<laughs> เอาสู้ไปเพื่อน
Starving.
อ่ะผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงเท่านี้นะผมสำหรับการแก้มือของน้องสแตมนะครับผมฝีมือพัฒนาขึ้น ในเรื่องการวางไอ้วอลนะครับคนแต่การลากหัวก็ต้องไปฝึกมาอีกนิดนึงนะฮะคนนะ อืมใครรับชมหรือรับชมกันจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ถึงการอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับอ่าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับ ตามเอ้ยเออหน่อยแต้ม โอ้ มาอยากก็ยังไงเหรอวะ ไหนดีเลยไหนดีเลยไปครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับมีเด็กหัวร้อนครับทุกคนมีเด็กหัวร้อนแล้ว